วัดเขาชวัง ตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี วันนี้เป็นวันที่ 30 เมษายน 2566 ช่องสูงวัยใจเกินล้าน จะพาพวกเรามาชมวัดเขาชวัง ของจังหวัดจันทบุรีเป็นวัดแห่งเดียวที่สร้างโบสถ์เป็นไม้แกะสลักทั้งหลัง จะสวยงามขนาดไหน อลังการขนาดไหนของโบสถ์ไม้แกะสลักทั้งหลัง เดี๋ยวเราไปชมกัน ตัวโบสถ์จะอยู่ภายด้านในเมื่อเดินผ่านซุ้มประตูของวัดเข้ามา เราก็จะพบศาลาสี่ภาค เป็นที่ตั้งของพระเกจิอาจารย์ อยู่ในศาลาเปิดทั้งสี่ด้าน ส่วนใหญ่ประชาชนที่มาก็จะมาไหว้พระขอพร ตั้งแต่เริ่มเดินเข้ามาเราก็จะพบว่าเสาต่างๆของศาลาจะเป็นเสาไม้แกะสลักทั้งสิ้น โบสถ์ของวัดเขาชวังตั้งอยู่บนเขาซึ่งรายล้อมไปด้วย สวนผลไม้ของชาวบ้านในละแวกนั้น
นี่เป็นตัวโบสถ์ ของวัด
พระอธิการหนูทองเจ้าอาวาสวัดเขาชวัง
แกะสลัก วิจิตร
ได้นำส่วน
สวยงาม
ของไม้ต่างๆได้แก่ไม้สัก
มาก
ไม้ตะเคียน ไม้ประดู่และไม้แดงมาสร้างเป็นโบสถ์ไม้แกะสลัก
สวยงามมาก
เริ่มเมื่อปลายปี 2553 โดยว่าจ้างช่างแกะสลัก จากจังหวัดเชียงใหม่ มาทำแกะสลักเรื่องราวพุทธประวัติ สัตว์12ราศีและวิถีชีวิตของชาวบ้านในละแวกจันทบุรีในสมัยโบราณ จนแล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อ วันที่ 5 พฤษภาคม 2556 เราก็จะพบภายในโบสถ์มีการแกะสลัก วิจิตรการตาสวยงามเป็นอย่างมาก โดยมีพระประธานซึ่งเป็น หินหยกขาว ในส่วนนี้จะเห็นเป็นพื้นกระจกหน้าองค์พระพุทธรูป ซึ่งเล่าว่า เป็นหินของภูเขา แล้วตัวโบสถ์ก็ทำครอบหินภูเขาทั้งลูก ในส่วนนี้จึงทำเป็น พื้นกระจกเพื่อให้เห็นด้านล่าง ซึ่งปัจจุบันทางเจ้าอาวาส ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไป นักเรียนนักศึกษาและนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้และเที่ยวชมได้ฟรีทุกวัน ความงดงามของตัวโบสถ์อยู่ที่ลายแกะสลัก ต่างๆทั้งผนังด้านข้าง เสา ส่วนที่ประกอบทั้งหมด จะเป็นลายแกะสลัก ซึ่งเป็นวิถีชาวบ้าน ตั้งแต่โบราณ เรื่อยมา ตลอดจนในบางส่วนก็จะเป็นพุทธประวัติ ทั้งหมด เนื่องจากที่ตั้งเป็นเขาสูง เพราะฉะนั้นบรรยากาศดีมาก รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ก็จะมีผู้คนหลั่งไหลมาแวะชมเป็นบุญตา หากใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดจันทบุรี ก็น่าจะถือโอกาสที่จะเลยมาเที่ยวอำเภอโป่งน้ำร้อนเพื่อมาชมโบสถ์ไม้แกะสลักทั้งหลังของวัดเขาชวัง ท่านจะพบกับความสวยงาม วิจิตรของลายแกะสลักต่างๆ คุ้มค่ากับการเดินทาง เราจะได้เห็นลายแกะสลักอย่างใกล้ชิด ซึ่งเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวพุทธประวัติ สัตว์ทั้ง 12 ราศี และวิถีชีวิตของชาวบ้านของคนจันทบุรีในสมัยโบราณ รับประกันคุ้มค่ากับการเดินทางบรรยากาศด้านหน้าโบสถ์อากาศดีมากอยู่บนที่สูง ด้านล่างก็จะเป็นสวนผลไม้ของชุมชนของชาวบ้าน เมื่อเรามาชมความ Amazing ของโบสถ์ไม้แกะสลักแล้ว ต่อไปเราจะไปชมความ Amazing ของไม้ตะเคียนแกะสลักที่สวยงามที่สุดตั้งอยู่กลางศาลาใหญ่ของวัดเขาชวัง เป็นต้นตะเคียนที่มีอายุ100 กว่าปี ชื่อว่าแม่ย่าพลอยจันทร์แม่ย่าพลอยจันทร์ประดับประดาด้วยพลอยสีต่างๆของจังหวัดจันทบุรี ใช้เม็ดพลอยประมาณ 2 ล้านกว่าเม็ดในการติดตกแต่งลายแกะสลักต่างๆอย่างวิจิตรการตา นับว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็น คุ้มค่ากับการเดินทาง งานแกะสลัก สะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน สังเกตได้เราจะเห็นต้นทุเรียน ผลงานนี้เป็นความสำเร็จของคนในชุมชน เป็นความภาคภูมิใจของคนในจังหวัดจันทบุรี ได้เราจะเห็นแม่ตะเคียน ประดับไปด้วยพลอย สวยงามทุกลาย สำหรับ อยู่จันทบุรี นอกจากนี้เราจะพาไปชมไม้ตะเคียนแกะสลักสวยงามที่ศาลาเล็ก ด้านหน้าศาลาใหญ่ ไปชมภายในกันเลยค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นแม่ตะเคียน ชื่อว่าแม่ศรีจันทร์และแม่นวลจันทร์ ซึ่งจะเป็นไม้ตะเคียนที่อยู่ในท่านอน มีการแกะสลักตลอดทั้งลำต้น เป็นแม่ตะเคียนที่มีลำต้นยาวมาก เป็นที่กราบไหว้ของคนในชุมชน ปกติกิจกรรมของทางวัดก็จะให้ประชาชนได้เข้ามาปฏิบัติธรรม แต่เนื่องจากในช่วงโควิด กิจกรรมปฏิบัติธรรมจึงต้องงดไปก่อนชั่วคราว แต่ทางวัดได้เปิดให้ประชาชนทั่วไป นักเรียน นักศึกษา และนักท่องเที่ยว สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้และเที่ยวชมได้ฟรีทุกวัน